สวัสดีครับ บ๊ายบาย อำเภองาวลำปาง RB 136นะครับ โอ้ปีนดอยมาเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อความสมจริงของเนื้อเรื่อง นะครับเพื่อมาเก็บ ภาพ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ปีนดอยขึ้นมาเลยนะครับ RB 136อำเภองาวลำปางแถวบ้านข่อย เสา26ต้นนะครับเพื่อนๆใกล้ความจริงแล้วนะครับ เสา26ต้น วันนี้มา เช็คหัวปิ้นนะครับ26ต้นได้แล้ว10 1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ต้นนะครับเพื่อนๆนี่ใกล้ความเป็นจริงแล้ว รถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ช่วง RB 136นะครับ เหลืออีก6-7ต้นนะครับเสาที่จะ เทแบบเทหัวเสา step สุดท้ายนะครับ step หัวเพียหัวเสาเนี่ยนะครับ RB 136ใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ มองไปไกลโน้นก็เสร็จมาหมดแล้วนะครับตั้งแต่เพียหนึ่งเสาต้นที่1นะครับมาแล้ว เหลือ6ต้น7ต้นเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับ6-7ต้น ก็จะ เทหัวนะครับเทหัวแล้วก็หล่อหัวปิ้นนะครับ พยายามมาเก็บ บรรยากาศ นะครับทุกจุด ครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ ชมความคืบหน้ากันนะครับ เป็นไงเพื่อนๆนะครับ พยายามปีนดอยเพื่อนำเสนอ ความคืบหน้าของ รถไฟทางคู่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอให้ชมอย่างมีความสุขผมใกล้จะ ครบ 1,000 Subscribe แล้ว ครับหรือครบ 1,000 ผู้ติดตาม ใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็พยายามพัฒนา รูปแบบนำเสนอนะครับ การนำเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ RB 136เสา26ต้นเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 ต้นนะครับ เหลือแค่6ต้น ได้มา20ต้นแล้วนะครับ ครับ นี่ ปีนดอยขึ้นมาเก็บภาพ วิวที่ สวยงามนะครับ แถวบ้านข่อยบ้านร้องก็ ทางรถไฟก็อยู่ คู่ขนานไว้กับพหลโยธินครับ คู่ขนานกันไปนะครับ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข นะครับพยายาม เก็บภาพ การสร้าง ทางรถไฟให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ทีมพวกผมเช็คตั้งแต่ RB 1 1 1 119 ถึง RB 158 นะครับ ไล่กันไปเรื่อย ระยะ 50 กิโลนะครับเพื่อนๆที่เราเข้าไปดูงาน นะครับ ก็ได้นำเสนอทุกจุดอะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับจุดไหนที่ยังไม่ได้เปิดจุดไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปก็ ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ แต่ช่วงนี้แถวอำเภองาวเนี่ย หน้างานเปิดใหม่เยอะนะครับ เพราะว่าระยะเวลาทำงานของเราก็ หมดฝนก็3 เดือน 4 เดือนก็เข้าหน้าฝนอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเร่งนะครับเร่งเพราะว่าหน้างานถ้าหน้าฝนแล้วมันจะ อุปสรรคเยอะนะครับอุปสรรคเยอะ นะครับจะเป็นการเสิร์ฟ ปูนเสิร์ฟเหล็กเข้ามาในหน้างานมันยากนะครับ เขาก็จะเร่งงานกันช่วงนี้แหละ นะครับ ก็โครงการก็จะไปไหวช่วงหน้าแล้ง นะครับ เก็บภาพไปให้เพื่อนๆได้ชมกันขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเกือบครบ 1,000 แล้ว นะครับ ช่องเราก็พยายามผมซื้อไมค์เพื่อให้ได้เสียงที่ชัดเจนแล้ว สั่งแล้วนะครับ Lazada ยังไม่มานะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเราก็จะอยู่ด้วยกันจนถึงปี 71นะครับรถไฟวิ่งได้ปี 71นะครับ รถไฟวิ่งปี 71เราก็จะอยู่กันไปอย่างนี้แหละ นะครับอัปเดต อัปเดตกันทุกวันนะครับ แล้วก็ ปีหนึ่งเอางี้ดีกว่าปีหนึ่งนะครับปลายปีเราก็จะมา อัปเดตเปอร์เซ็นต์การก่อสร้างแต่ละจุดที่ พอผมได้ไปดูนะครับ เอานี่แล้วกันนะเพื่อนๆเนาะ ปีนึงเราก็อัปเดตกันครั้งนึงนะครับประมวลประมาณ เช็คกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ละจุด มันก็ไม่เท่ากันนะครับ จุดทำงานแต่ละจุดก็ไม่เท่ากันบางต้น บางจุด ก็มีเสา70 80 90ต้น บางจุดก็มีเสา20ต้น30ต้น5ต้นก็มี8ต้นก็มีนะครับ เราก็จะไล่สรุป ปลายปีนะครับเพื่อนๆ นะครับช่วงปลายปีเราก็จะสรุป ผลให้เพื่อนๆได้ แฟนเพจ สรุป การทำงานของแต่ละจุดที่ผมไปดูนะครับที่ผมเข้าไปดู นะครับไม่ได้สรุปทั้งโครงการนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้สรุปทั้งโครงการสรุป ช่วงที่ ผมเข้ามาตรวจเช็คกับนายช่าง นะครับ ก็มีประมาณสัก50 กิโล60 กิโลนะครับเราจะอัปเดตเฉพาะของเรานะครับส่วนข่าวสารอื่นๆเพื่อนๆก็ พยายามไปฟังของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับเพราะแอดมินเป็น พนักงานของช.การช่างเป็นจ้อยนะครับเป็นจ้อยก็มาร่วมเช็ค นะครับเราก็จะเอาอัปเดตเฉพาะส่วนที่เราดูแลอยู่แล้วกัน เนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับก็พอได้ชมอยู่นะครับพอได้ทราบข่าวสารช่วง อำเภองาวไปจนถึง เชียงรายอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ไปก่อนนะครับวันนี้ โชคดีมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ